โอ้ยจ้ะเพื่อนๆ ย่างบักโดนบักดีบ่ฮู้ป่าเนาะจ้ะ ย่างขี้เดาขี้ด้น มาพ้อเห็ดอีหยังบุนี่เนาะ เห็นไหม ไปเบิ่งกันเนาะ แต่ว่าที่แน่กินได้แน่นอนจ้ะ นี่ คือจั่งเห็ดหน้ามุมหน้าเมา หน้างัว เห็ดหน้างัวบ่ นี่ค่ะ เป็นหมู่อยู่ บ่ฮู้อันป่าค่ะ นางน้อยบ้านสวนก็ไปตะพื้นตะพื้นนะจ้ะ มีอีกบ่ ปกติซุมมันเกิดเป็นหมู่ตัว ต้องเคลียร์เบิ่ง เห็นเขาเจ้าเคลียร์เบิ่งจนป่ารับคาบ
จนป่าจนแปนเลย
จนแปนบางหม่องบางหม่อง นี่เด้อค่ะ เป็นหมู่หมู่สิค่ะ เห็ดดิน ย่างไปย่างมาก็พ้อ โอ้ เป็นหมู่อีหลีแล้วนี่เนี่ย นี่เด้ หมู่น้อยๆ นี่เด้ เห็นบ่ นี่เป็นหมู่ ได้
ที่ว่านี่
อันนี้บ่แม่นเห็ดแป้ง อันนี้เป็นเห็ดไอ้ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาหั่นล่ะ เห็ดแบบว่าซุมเห็ดดินเห็นบ่นี่ เป็นหมู่สิไหมคะ
นะ มันเกิดขึ้นยาก มันเก็บมันเกิด
แต่ว่าอันเห็ดละโงกก็ยังสิเบิดนั่นล่ะ ก็ยังสิมีแต่เห็ดดินเด้ สิเกิดเป็นหมู่ๆ สิ ส่วนมากคันเห็ดเกิดเป็นหมู่แบบหมู่ๆ แบบนี้คือเป็นเห็ดกินได้ เด้ บ่ฮู้ป่าจ้ะ ได้เอาเหยาะศิลป์พัฒนา เดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้ต่อจ้า บัดทีนี้ ก่อนหน้านี้ก็ไปหาหน่อไม้มาแล้วล่ะ แต่ว่าสิไปหาหน่อไม้แนวมันสิได้นะจ๊ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดนางน้อยเก็บได้แต่ได้โตนสาดบ่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดผึ้งกะดอกใหญ่อยู่จ้ะ บ่ฮู้ป่าได้ส่ำนี้ พอได้ไปถิ่มใส่แกงหน่อไม้หอมๆ ค่ะเพื่อนๆ
แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว ดอกนี้บ่เอา
นี่เด้ นี่เด้ อ่อนๆ นี่ มาพ้ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เด้ เพิ่นสิเกิดเป็นหมู่ นี่เด้ เอา โอ้ย นี่นะ มาเบิ่งถ้าผิดแล้ว โอ้ย เป็นหมู่
หรือว่าเขาบ่เอา
บ่ เขาเจ้าบ่เห็น มันอยู่ในหลืบเพิ่นบ่น่ะ นี่ค่ะ เห็ดไอ้หน้างัว นี่ นี่ หอม
หอม
เอาไปถ่ายมือคน เห็ดบ่ได้ถ่าย
อันนี้ก็ต้องเอาดอกๆ เลย
เป็นหมู่เป็นหมู่สิเนาะ เวลาเพิ่นเกิดเนาะ เห็นไหม เห็ดดิน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดดินเนาะ นี่เห็ดดิน แต่เอาไปล้างก็ได้คือเก่า ดอกมันอ่อนแต่ว่ามันเจออันนี้กิน แมงกิน มีอีกบ่ ปกติที่เขาเจ้าเคลียร์เป็นเวิ้งๆ มันเป็นนี่ตัวนี้เด้อ หนึ่งไหนล่ะ
บ่เอามาเลย
เอาอยู่ ได้บ่ มีอีกบ่ มันแข็งดีอยู่ แต่ว่าไอ้ขี้กือกินมัน ขี้กือกิน กินขี้กือนี่แหละ นี่ค่ะ นี่จ้า เพื่อนๆ จำทางกลับได้แล้วเด้อ นี่แหละค่ะ ทางกลับ มาเบิ่งเห็ด อู้ เห็ดอิหยังนี่ โอ้ เห็ดกระด้างบ่ นี่ไหมคะ นี่บ่คือเขาเจ้าเห็ดกระด้างไหม แต่ว่าอันเฮาบ่ใครนิยมดอกเนาะ
แม่เฮาสิกลับทางไหน
จริงๆ เฮาสิย่างไปริมน้ำบ่ ย่าง
น้ำก็ได้
โอ้ย โอ้ พ้อเห็ดน้ำหมากแล้วหน่อยมะ อันลงมาเบิ่งเห็ดกระด้างเมื่อกี้จ้ะ เด้ มาพ้อเห็ดน้ำหมาก หรือว่าเห็ดมันสิมีนำฮ่องสิ แต่ว่ามุดหาเอา พุ้นแม่เป็นดงเห็ดน้ำหมากเลยค่ะ โอ้ย นางน้อยว่าสิอันเซาเก็บเลยเด้จ้ะ แล่นมาเบิ่งอันนี้แหม่ มาเก็บแม่หน่อยเพีย นางน้อยบ้านสวนแล่นมาเก็บอันนี้แม่จ้า ไอ้
กิ้งกือเด้อตัวใหญ่พุ่นน่ะ
ได้ อ๋อ โอ้ กิ้งกือมากิน โอ้ พ่อเพื่อน โอ้ นางน้อยบ้านสวนไอ้
กิ้งกือมากิน
งามๆ จ้ะ โอ้โห สวยงามมากเลยเนี่ย เป็นดงเลย นี่ไงน้อยนี่ค่อยๆ เคลียร์นะ ปื๊ด โอ้ย นางน้อยบ้านสวนมาพ้ออันเห็ดน้ำหมากจ้า เพราะว่าไอ้อีหยังจี ย่างมาเบิ่งเห็ดอันนี้นะจ้า มาพ้อดงเห็ดน้ำหมากเซย โอ้ย หมานหมานหมาน มาลอยหมานอยู่นี่ละจ้า พี่ พี่ ได้อยู่ตัวนี้ไหม โอ้ กองจุ่มกลุ่มอยู่นี่ค่ะ ย่างมาเบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดน้ำอันนี้ไหม นี่เด้ อุ้ย งามค่ะ สองดอก ถ่ายรูปกันด้วยจ้ะ แหกหมาน แหกหมาน โอ้ จนว่าสิกลับแล้วเนาะจ้ะ มาย่างห้องข้างล่าง ได้ เห็ดน้ำผึ้งเอากระตามาใส่หน่อยพี่เนาะ งามงาม ได้เห็ดน้ำหมากอยู่ <laughs> ดีดีดีจ้ะ
เอาได้แกงอยู่ซั่นน่ะ
ได้แกงอยู่ ลงมาต่ำๆ เนาะ อยู่นำโขดหินนี่บ่
ย่างหอมหม่องพวกนี้ไปบ่
ย่างไปอยู่ พี่สิอัน เดี๋ยวนี่มันมีอยู่นะ
บ่มีอยู่ติ
เขาต้องเอาอันเน็กเคลียร์หา เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นสิเกิดเป็นหมู่ดอก คันบ่มีก็คือ เออ เหลียวมาเห็นพอดีแดงจึ่งครึ่งอยู่ หาอีกกันจ้ะ กำลังสิกลับมาพ้อจ้อย โอ้ย แหกหมาน แหกหมาน จ้าเพื่อนๆ นางน้อยบ้านสวนกลับแล้วจ้า ได้เห็ดน้ำหมากจุ่มเมื่อกี้กะ ได้แกงหน่อยนึงจ้า สิไปป่าหน่อไม้ต่อเนาะค่ะ พาเพื่อนๆ มาหาเก็บเห็ดเก็บหาวไปจังซั่นล่ะค่ะ พามาเลาะ มันค่ะ มัน คันพ้อป่าสิคักนี่ค่ะ โอ้ย กลับทางถูกอยู่จ้ะ จำหนองน้ำไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานกันจ้ะ แทนแทนแทน นี่เด้ โอ้ ได้เห็ดน้ำหมากจ้ะ กลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย